Ladies and gentlemen, welcome to committees. I am Nong Sao the youth High school. Hello Regentsmen of the officer Training Club of the high School. I am proud that you keep our chain to improve our performance to be good citizens of Thailand. Our Regentsmen have many projects that may reach the whole watch community to We would like to this to watch our presentation. สวัสดีครับผมนักศึกษา,กากวิชาทหารอาประมพริพงศ์วศรจากสถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนทหาดใหญ่วิเชยาลัย,ยทำหน้าที่ิือกรในการสรุปรายงานผลการดำเนินงานของกรมนักศึกษากวิชาทหารโรงเรียนหาดใหญ่วิเชาลัย,ยเพื่อเข้าร่วมคัดเลือกพิจารณาสถานศึกษาวิชาทหารดีเด่นตามโครงการ ศูนย์ขืนแข่งขันสถานศึกษาร่วมใจมุ่งไปสู่มาตรฐานเดียวกันในช่วงแรกนะครับขอเชิญท่านพบกับประวัติสถานศึกษาและประวัติของกรมนักศึกษาวิทหารโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเชิญครับสถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนหัดใหญ่วิทยาลัยตั้งอยู่ณบ้านเลขที่468ถนนเพชรเกษมอําเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา เปิดทำการสอนตั้งแต่วันที่6กันยายนปีพุทธศักราช2 4 8 8นับถึงปัจจุบันทำการสอนมาแล้ว67ปีปัจจุบันมีนักเรียนทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน4,214คนมีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น252คน การขออนุญาตเปิดสถานศึกษาวิชาทหารได้รับอนุญาตให้เปิดเมื่อเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช2514มีนักเรียนสมัครเข้ารับการฝึกวิชาทหารจำนวน30-40นายสถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยได้รับอนุญาตให้จัดตั้งเป็นกรมนักศึกษาวิชาทหารเมื่อวันที่13มกราคม ีพุทธศักราช2553ปัจจุบันมีนักศึกษาวิชาทหารทั้งหมด3ชั้นปีจํานวน657นายมีผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารจํานวน6คนผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารหญิงบริสพัฒน์พัทพราอานทนดารงตําแหน่งประธานคณะดำเนินงานกรมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยวิสัยทัศน์พันธกิจ เป้าหมายของกรมนักศึกษาวิชาทหารที่กำหนดเป็นแนวทางในการพัฒนาน,นักศึกษาวิชาทหารและยุวชนทหารตั้งแต่ปีพุทธศักราช2553ถึงปีพุทธศักราช2558ในการจัดนักศึกษาวิชาทหารไปรับก,การฝึกณบนหานบกที่2ค่ายเสยนาโรโรมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนใหารวิทยาลัย ได้จัดกระบวนการให้นักศึกษาวิชาทหารออกจากโรงเรียนโดยให้รายงานตัวจัดแถวและรายงานการกำกับดูแลแถวตามรูปแบบที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี้ครับรนักศึาวิชาทหารหญิงลิซลาลุจิมที่นี่คุณขอรายงานตัวเพือรับการฝึกค่ะครัผมนักศึกษาวิชาทหารธนกิจวิมุตนาขอรายงานตัวไป่รับการฝึกคร,รับ สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยไ,ได้บรรจุการเรียนการฝึกวิชาทหารเข้าในหลักสูตรพัฒนาผู้เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายโดยกำหนดให้เป็นกิจกรรมในเครื่องแบบมีเกณฑ์การประเมินผลตามระบบและมีผลการจบหรือไม่จบหลักสูตรในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในแต่ละปีมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายประสงค์ที่จะเรียนวิชาทหารจำนวนมาก แต่ไม่มีโอกาสโรงเรียนจึงมีนโยบายให้เปิดกิจกรรมยุวชนทหารเพื่อสนองความต้องการของนักเรียนและผู้ปกครองที่มีความประสงค์ที่จะฝึกความมีวินัยให้กับนักเรียนการพัฒนานักศึกษาวิชาทหารให้เกิดทักษะและสามารถนำประสบการณ์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนหัดใหญ่วิทยาลายัยจึงได้ก่อตั้งกองพันนักศึกษาวิชาทหาร เมื่อปีพุทธศักราช2542และได้พัฒนางานอย่างต่อเนื่องในปีพุทธศักราช2552จึงได้ขออนุญาตจัดตั้งเป็นกรมนักศึกษา,าวิชาทหารและได้รับอนุญาตให้จัดตั้งเมื่อวันที่13มกราคมปีพุทธศักราช2553บทบาทหน้าที่ของผู้กำกับนักศึกษา,าวิชาทหาร 1. นบริหารจัดการงานตามนโยบาย งานตามแผนการปฏิบัติงานและงานตามที่รับมอบหมายให้บรรลุวัตถุประสงค์ 2. กำกับดูแลอำนวยความสะดวกในการเรียนการฝึกวิชาทหารทั้งการเรียนการฝึกภาคปกติและการฝึกภาคสนาม 3. ให้ความร่วมมือกับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทนาหารบกที่42ทุกกรณี การจัดการปกครองในกรมนักศึกษาวิชาทหารจะดำเนินการตามระบอบประชาธิปไตยดังนี้ 1. ส่วนของผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารจะทำการเลือกตั้งคณะดำเนินงานและรองประธานให้ปฏิบัติหน้าที่วาระละสองปีส่วนตำแหน่งอื่นประธานเป็นผู้เลือก 2. ส่วนของนักศึกษาวิชาทหารจะทำการเลือกตั้งหัวหน้ากรมนักศึกษาวิชาทหารจนถึงรองหัวหน้าหมวด ส่วนหัวหน้าหมู่จะดำเนินการสรรหาและปฏิบัติหน้าที่วาระละหนึ่งปีภาระงานที่มอบหมายให้กรมนักศึกษาวิชาทหารรับผิดชอบและดำเนินการตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุดภาระงานโดยมีผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารเป็นผู้ให้คำปรึกษาช่วยแก้ปัญหาส่งเสริมสนับสนุนคือ1การบริหารจัดการตามโครงสร้างการบริหาร กรมนักศึกษาวิชาทหาร 2. การเปิดประชุมสมัยสามัญและสมัยวิสามัญสการวางแผนดําเนินงานตามแผนการปฏิบัติตามนโยบายหรือตามที่ได้รับมอบหมายการแก้ปัญหาเบื้องต้นการประเมินผลและสรุปผลการดําเนินงานรายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับขั้นกรมนักศึกษาวิชาทหาร ดำเนินการเตรียมความพร้อมก่อนเข้ารับการฝึกตามกำหนดการของศูนย์ฝึกดังนี้ 1. กำหนดให้นักศึกษาวิชาทหารแต่งเครื่องแบบในสัปดาห์ที่2ของการเปิดภาคเรียนจัดประชุมชี้แจงการยืนยันสิทธิ์การเรียนวิชาทหาร 2. จัดกิจกรรมฝึกทบทวนแถวชิดตรวจวินยัยและปฏิบัติตามธรรมเนียมทหารในสัปดาห์ที่3ส,สัปดาห์ที่6ของทุกปี การจัดโครงการและกิจกรรมเพื่อพัฒนาภาวะผู้นำของนักศึกษาวิชาทหารได้ดำเนินการดังนี้ 1. จัดโครงการพัฒนาวินัยสู่รั้วฟ้าแดงโดยนักศึกษาวิชาทหารเป็นผู้ตรวจวินัยนักเรียนทั่วไปโครงการพัฒนาภาวะผู้นำเพื่อให้เกิดทักษะและประสบการณ์ในการเป็นผู้นำา 2. ส่งเสริมให้นักศึกษาวิชาทหาร ปฏิบัติงานด้านผู้นำจากสถานการณ์จริงเพื่อให้รู้จักคิดวิเคราะห์และรู้จักการแก้ปัญหาอย่างมีสติการส่งเสริมให้นักศึกษาวิชาทหารมีความรู้ความสามารถทางทหารเพื่อให้เกิดทักษะชีวิตดำเนินการดังนี้ 1. จัดกิจกรรมการเรียนรู้ศิลปะการป้องกันตัวเพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารสามารถช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นได้เมื่อมีภัย 2. จัดกิจกรรมการเรียนรู้จำลองยุทธวิธีการรบเพื่อให้เกิดประสบการณ์ในการใช้อาวุธ 3. จัดฉายภาพยนตร์เกี่ยวกับการกอบกู้เอการาชเกี่ยวกับพลังของการรักชาติเพื่อให้เกิดจิตสำนึกในความรักชาติกรมนักศึกษาวิชาทหารได้จัดโครงการเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาวิชาทหารสำนึกในการเป็นพลเมืองไทย และมีอุดมการ์รักชาติเทิดทูนสถาบันดังนี้จัดโครงการนสทหัวใจรักชาติศาสตร์กษัตริย์โดยนำนักศึกษาวิชาทหารไปศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยในสถานที่จริงและสถานที่จำลองเพื่อให้เกิดความตระหนักนอกจากนั้นการได้ดำเนินการนำนักศึกษาวิชาทหารเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางรัฐพิธี พื่อให้เกิดจิตสำนึกและความภาคภูมิใจการปลูกฝังให้นักศึกษาวิชาทหารมีคุณธรรมจริยธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุขได้จัดโครงการส่งเสริมและปลูกฝังให้นักศึกษาวิชาทหารมีความรับผิดชอบความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความมีเมตตามีน้ำใจและเสียสละเพื่อสังคมส่วนรวมเช่น โครงการอุ่นไอรักฟูลฟักคนชราโครงการนสทอาสาพัฒนาชุมชนเป็นต้นกรมนักศึกษาวิชาทหารเห็นความสำคัญในการสร้างจิตสาธารณะให้กับนักศึกษาวิชาทหารเพราะการบำเพ็ญประโยชน์เป็นหลักการสำคัญในการฝึกคนให้มีคุณธรรมหลายด้านเช่นด้านความเสียสละด้านความเมตตาด้านความมีน้ำใจ ด้านความช่วยเหลือเพื่อกูลกันเป็นต้นการดำเนินการด้านอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดลอ้อมมีโครงการรองรับเพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารเกิดความตระหนักคือโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติโครงการบ้านสวยด้วยมือเรากาิจกรรมธนาคารขวัญโครงการต่างๆนี้ที่กรมนักศึกษาวิชาทหารดำเนินการได้ขยายผล ไปสู่นักเรียนทั่วไปร้อยละ90เพราะทุกโครงการมีนักเรียนทั่วไปสมัครเข้าร่วมเป็นจำนวนมากเช่นโครงการนสอทอาสาพัฒนาชุมชนโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติโครงการพัฒนาวินัยสู่รั้วฟ้าแดงเป็นต้นการดำเนินการพัฒนาน,นักศึกษาวิชาทหารเพื่อให้เกิดทักษะชีวิต และประสบการณ์ที่ยั่งยืนทุกโครงการทุกกิจกรรมจะดำเนินการไม่น้อยกว่า10ปีเช่นโครงการอุ่นไอรักฟูมฟักคนชราดำเนินการมาแล้ว11ปีโครงการนสทอ,อาสาพัฒนาชุมชนดำเนินการมาแล้ว7ปีและทุกโครงการดำเนินการมาแล้วไม่น้อยกว่า5ปีในการเข้าร่วมโครงการผมเยแข่งขันประธานศึกษาร,ร่วมใจ มุ่งไปสู่มาตรฐานเดียวกันของโรงเรียนสาวิชาทหารโรงเรียนหานใหญ่วิทยาลัยเราได้ดําเนินการโครงการต่างๆมากมายเพื่อพัฒนานักศึกษาวิชาทหารให้มีคุณภาพและเป็นพลเมืองที่ดีในอนาคตของประเทศชาติการพัฒนานั้นโดยใช้กิจกรรมต่างๆสอดเคราะหกับตัวชี้วัดและวัตถุประสงค์ของหน่วยประชาการรัฐศานตดนรวมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนหานใหญ่วิทยาลัย